อยากโทรหาตอนเขียวใช่ไหมเพราะหัวใจหนูอยู่ที่ใคร
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะแคบ
เขิน
นี่โมนี่ร้องไห้โทรหา นี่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 
不明显。
เขาแม่เขาไลฟ์อยู่หรือเปล่าอย่าไปโทรหาเขาเลย จะโทรหาชื่ออะไรจะโทรหาค่ะ บักอะไร จะอยากโทรหาตอนเขียวใช่ไหมเพราะหัวใจหนูอยู่ที่ใคร
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะแคบ
เขิน
เธอ
โทรหาฝรั่งเหรอบักเหรอ
วันนี้เขิน
เขาแม่เขาไลฟ์อยู่หรือ
เอ๊ะ
Yeah.
เปล่าอย่าไปโทรหาเขาเลย จะโทรหาชื่ออะไรจะโทรหาใคร บักอะไร
เอ๊ะ เอ้ย เอ้ย เอ้
Monnaie l'appelle Bakab?
ย
Oui, c'est chérie.
ดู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 
Yeah, monnaie.
ฝรั่งเหรอบักเหรอ
ดู
เขาแม่เขาไลฟ์อยู่หรือเปล่าอย่าไปโทรหาเขาเลย
เชียงเหมือนนี่
อะไร
เอาพี่
จะโทรหาชื่ออะไรจะโทรหาใคร
เอาพี่ด้วย
บักอะไร
เอ้ยมาได้โทรหามาเคียบเอ้ยหยิกแม่
Tu sais quoi?
เออเขินเขินเขินไหมครับ
Tu te caches?
ยิงมาก
Tu te
หยิกแม่ทำไมเขินเหรอ เขินเหรอ
อีกมาก
เขินเหรอครับ เขินเหรอ เห็นไหมผู้สาวอยากโทรหาเลยดูสิ